เป็นระยะเวลากว่า ห้า เดือนมาแล้วที่กองกำลังทหารช่างจากกองทัพบก ได้ทำการขุดลอกหนองเลิงเปือยอย่างเต็มกำลังความสามารถ ความคืบหน้าเป็นไปตามแผน การส่งมอบพื้นที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วนี้ แต่ปัญหาก็ยังตามมา
นี่ครับนี่
นี่นี่ครับนี่
หมดเนี่ย
ดูเอาครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้กลับไปโน้นไปลงข้างนั้นดูอีก
ต่ำไหมนั่นเป็นหนองไหมนั่น
ในนาผมแปลง นี่แล้วแบบนี้ทำได้ยังไงทำนาเนี่ย
วันนี้ดูไหม จะให้ผมทำยังไง
ก็ดูเอานี่ มันกินคนชาวบ้านทั้งนั้นเนี่ยคนละเจ้าละหกไร่ห้าไร่สามไร่สี่ไร่
นี่ของคนนี้แหละ
อันตรงนี้ของนะผู้ใดนี่
แปดไร่
เขาจะถมแค่นี้กันเหรอ
พวกผมก็โอ้ยไม่รู้จะทำยังไงใจเย็นใจเย็นใจเย็นคนทำกินทุกปีทุกปีจะให้เย็นเย็นเมื่อไหร่
ได้
ปัญหาการถมดินที่ยังไม่แล้วเสร็จเนื่องจากยังมีพื้นที่สาธารณะของหนองเลิงเปือยยังไม่ได้ขุดลอกอีกหนึ่งร้อยสี่สิบไร่ ดังนั้น
นี่ไปเลยบอลขาวๆนั่นน่ะ
ดิน จึงยังไม่พอที่จะนำไปถมให้กับชาวบ้าน
ตรงที่คุย
แต่ด้วยฤดูฝนกำลังจะเริ่มต้น กองทัพบกต้องขนย้ายเครื่องมือออกจากพื้นที่ก่อนฝนจะมาถึง ดังนั้นการขุดลอกพื้นที่สาธารณะอีกหนึ่งร้อยสี่สิบไร่ จะดำเนินการอีกครั้งในระยะที่สองหลังพ้นฤดูฝน
คือในส่วนของโครงการเฟสสองคือโครงการ ในส่วนของหนองที่ยังไม่ได้ขุดครับ ซึ่งต้องขุดเพิ่มเติมให้เต็มในที่สาธารณะของหนองเลืองเปื่อยซึ่งในการนี้ก็จะได้มีดินขึ้นมาส่วนหนึ่งในส่วนไหนที่มีปัญหาเรื่องดินไม่พอก็จะใช้ดินที่ในเฟสสองนี้ไปแก้ไขให้คือเมื่อเฟสสองเสร็จก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ทั้งหมดครับ
ประมาณสองศูนย์สองกับสองศูนย์หนึ่งซึ่งมีทั้งสองกองพันแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นรอยต่อของสองพันหกและสองพันสาม
วันนี้ การประชุมส่งมอบและรับมอบพื้นที่ได้เริ่มขึ้น
ตำแหน่งของท่านคือเป็นประธานกรรมการควบคุมงานและตรวจรับงานในวันนี้นะครับ
ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่รับผิดชอบการขุดลอกในแต่ละพื้นที่
ในการส่วนทางที่ดอน
ต่างรายงานความคืบหน้า
ที่ของเมืองเปือยเนื่องมาจาก
และการใช้งบประมาณ
จะได้เดี๋ยวท่านรองผู้ว่าจะได้ไปบอกผู้ว่าได้เลยนะครับว่า
รวมไปถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากระบบชลประทาน
เก้าแห่งเรียบร้อยไป
แต่ปัญหาที่คณะกรรมการต้องการรู้ก็คือผลกระทบของการขุดลอกและการถมดิน
คือปัญหาเนี่ยนะครับอย่างที่ท่านผู้บริการว่าเนี่ยนะครับมีทั้งหมด เก้าเรื่อง ใหญ่นะครับแล้วในแต่ละเรื่องเนี่ยก็มีรายละเอียดนะครับสามเรื่องบ้างสี่เรื่องบ้างผมขออนุญาตให้หน่วยปฏิบัติได้เรียนชี้แจงท่านประธานว่าในแต่ละเรื่องเนี่ยเรียบร้อยแล้วหรือยัง
เบื้องต้นการรายงานถึงการแก้ปัญหาถูกนำเสนอในที่ประชุม และคณะกรรมการต้องลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่ง ข้อมูลทางกายภาพของหนองเลิงเปื่อย ความลึกมากกว่าเกณฑ์ที่กำหนด
ใช้เวลาสามชั่วโมง
ส่วนปัญหาของชาวบ้านที่ได้ร้องเรียนผ่านผู้นำชุมชน ก็เป็นปัญหาที่ผู้รับผิดชอบกำลังดำเนินการแก้ไข
สิ่งสำคัญที่สถาบันให้ความสำคัญก็คือเรื่องของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับว่าจะได้รับผลกระทบอย่างไร เพราะการเปลี่ยนแปลงจาก พื้นที่ธรรมชาติขุดลอกให้หนองมีความจุน้ำมากขึ้น แล้วก็คงต้องมีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่การมาดูของกรรมการก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ในกรรมการมีกำนันสองตำบล ที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องในพื้นที่แล้วก็รับฟังว่ามีใครยังมีข้อเดือดร้อนอยู่บ้าง ซึ่งเข้าใจว่าทางกองทัพบกได้มีการดำเนินการแก้ไขมาโดยลำดับอยู่แล้ว วันนี้ก็เพียงแต่ว่ามาเช็คอีกครั้งนะฮะว่ายังมีอะไรติดค้างอยู่เล็กน้อย เพราะว่าคงจะปรากฏความเดือดร้อนจากหลังที่ฝนตกนะฮะแล้วพบว่ามีน้ำท่วมขังในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งก็ได้ขอความร่วมมือทางกองทัพบกได้ช่วยแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน
การส่งมอบและรับมอบงานพื้นที่โครงการแก้มลิงหนองเลิงเปื่อยอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็เป็นไปอย่างเรียบร้อย และพื้นที่ก็จะถูกส่งมอบให้กับชาวบ้าน ได้ใช้พื้นที่ทำการเพาะปลูกในฤดูฝนที่กำลังจะมาถึง